มีอยู่ต้นหนึ่งอยู่ ยายมาสามยายมาสามกาแม่เขาเอิ้นสามกาคือหยังก็แม่นี่ สามเขา อืม ซุ่ม ซุ่มบ่เฮ็ดเวียกซุ่มมาเอาแต่อั่น เขาอยู่ในเกล้ากับในกล่อง ว่าให้เจ้าของดอกหว่า บรรยากาศดีมาก อันนี้คุณยาย แม่ของวราพรน่ะ ค่ะปีนี้ตาข้องเพิ่นหว่าน สวยมาก บรรยากาศดีมาก เฮากะ บ่ค่อยได้ใช้แรงงานเนาะจ้ะเนาะเฮาก็เป็นนักลงทุนเฮาก็ไปหาเงินทุนมาให้เลาเฮ็ด <laughs> ตากับยายเพิ่นเฮ็ดให้
อันนี้ก็เขาอีเตียคือเก่าเลย
เขาอีเตี้ยเป็นจั่งใดยาย เออ เขาอีเตี้ยคือเขาที่บ่สูงแม่กล่าวไว้ นะเด้อ สอนเนาะ แม่ว่าปลูกเขาอีเตี้ยมันค่อยบ่ล่ม มันกินแซ่บคือกันบ่กินแซ่บแล้วเนาะกินอยู่ตลอดเนาะ
นั่นล่ะครับกอขอหกแต่ว่าพอถึงกับกอขอหก
คือกันกับขอหกแต่ว่าบ่ถึงกอขอหกว่าซั่น